มานี่เลยมานี่
จะได้เจอผัวแล้วไม่ดีใจหรือไงเล่า
เฮ้ยมายังวะขบวนเสด็จมายังวะ
ไหนนะพี่นกแก้วฉันไม่เห็นมีเลย
เอาทุกคนโปรดทราบทุกคนอยู่ในความสงบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บัดเดี๋ยวนี้ราชบุตรกมลสิงห์ครับเสด็จเรียบเมือง พร้อมด้วยเหล่าทหารพร้อมด้วยพระองค์ฟ้าคำราม
ดีใจไหมคะ
นี่ครับ คนที่ดีใจก็คือสลิกาครับนี่
มาแล้ว
พอพระองค์กมลสิงห์เคยให้สัญญากับเธอไว้
ไอออน ไอออนไอออน
นี่ครับ นี่ เจ้าลูกแก้วก็นั่งมองครับนี่ ผ่านมาด้วยภาพสโลว์ครับพี่น้อง
โอ้โห ไอออนเอาควายมาด้วยควาย โอ้ยเป็นไรวะเนี่ยเป็นไรวะเนี่ย
นี่ครับพี่น้องเคยดูภาพยนตร์ลิเกเราก็ทำได้ครับ นี่ครับ พร้อมด้วยพระฟ้าคำราม
เฮ้ย แม่ยายแม่ยาย แม่ยาย อยู่นี่อยู่นี่
เนี่ยครับพระองค์กมลสิงห์ครับกำลังเสด็จเรียบเมือง
โอ้ แล้ว
สริกาครับพร้อมด้วยเจ้านกแก้วและนกปูดเห็นแล้วครับ เขาไม่ได้มาคนเดียวทุกคนโปรดทราบเขาเคียงคู่มากับคู่มั่นของเขานามว่ารัชนี ทุกคนโปรดทราบทุกคนโปรดทราบ ถึงกับต้องหลั่งน้ำตาครับสริกา
จะพี่กมลสิงห์ พี่นกแก้ว
พี่ไม่คิดเลยว่ากมลสิงห์จะกล้าทำกับเราได้ขนาดนี้
จุดนี้เขาไม่รักฉันแล้ว เขาทิ้งฉันไปแล้ว
สาริกาใจเย็นก่อนน้อง
จะทำยังไงดีพี่นกแก้ว
เอ็งฟังพี่นะ จะปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ ยังไงหลานในท้องก็ต้องมีพ่อ เอางี้งั้นเราสามคนเนี่ยพาเข้าเมืองหลวงไปตามกมลสิงห์มารับผิดชอบ
พี่พูดจริงๆนะ
พี่พูดจริงๆไปกับพี่แล้วว่าโกรธไปเปล่า
พี่พาฉันไปจริงๆนะ พี่นก
เออ เออ รู้รู้ กลัวไปมันบ้าแล้ว